ทำไมต้องฟาทีสคอลลาเจนนะคะสำหรับอุ๋ยแล้วนะคะ ดื่มแล้วได้อะไรบ้างหลายคนคงสงสัยนะคะ ของอุ๋ยนี่ดื่มมาต่อเนื่องนะคะ ก็คือได้รับตั้งแต่หัวจดปลายเท้าแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผมยาวไวบำรุงรากผมได้ดีนะคะ แล้วก็ผิวฉ่ำน้ำขึ้น แต่ก่อนนี้นะคะ ก็จะอดนอนก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูขุมขนกว้างร่องตรงนี้ลึกนะคะ แล้วก็ร่องน้ำหนักลึกมากนะคะ แล้วก็มีรอยย่นตรงหน้าผากอะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้าเกิดอดนอนอะตื่นมาผิวจะแห้งแล้วก็เป็นริ้วรอยเยอะมากจนนั้นก็มีปัญหาสิวอะไรเยอะแยะมากมายคือหน้าพังมากนะคะ แล้วพอได้ดื่มคอลลาเจนนะคะมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลย รอยดำสิวสิวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหามากวนใจนะคะ เรื่องริ้วรอยนี่เห็นได้ชัดมากถ้าเกิดแบบว่า ดื่มก่อนนอนปุ๊บตื่นมานะคะริ้วรอยตรงนี้ก็จะแบบดูตื้นขึ้นนะเดี๋ยวนี้ก็คือดูตื้นขึ้นแล้วก็ดูผิวฉ่ำน้ำขึ้นนะคะ หลายคนถึงบอกว่าเฮ้ยทานมาแล้วทำไมดูเด็กขึ้นเลยก็มันก็ประมาณนี้นะคะ และสิ่งที่อุ๋ยได้หลักๆเลยอะค่ะ คืออุ๋ยไม่ปวดข้อรูมาตอยด์แล้วก็ไม่เคยไปหาหมอรูมาตอยด์อีกเลยนะคะ น่าจะ2-3 ปีพอเริ่มทานคอลลาเจนมา3 ปีอะค่ะวันหนึ่งอะประกันสังคมหมดโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ดียังไงเขาดูแลลึกถึงเซลล์กระดูกอ่อนนะคะ ซึ่งตัวอื่นโมเลกุลใหญ่กว่าจะ ดูดซึมได้ไม่ลึกถึงนะคะนี่แหละค่ะข้อดีแล้วว่าทำไมใครหลายคนที่สั่งไปแบบซองและถึงกลับมาซื้อแบบกิโลนะคะและที่สำคัญเรื่องสุดท้ายนะคะส้นเท้าอ่ะ เราไม่เคยมี ประสบการณ์เรื่องนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายก่อนเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะได้ผล คือมีอยู่วันหนึ่งที่เราแบบว่านอนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยส้นเท้าฉันสากๆมันติดผ้าห่มมันดังแก๊กๆอะไรเงี้ยเราก็เตรียมที่จะเอาน้ำยาแช่เท้าเรามาแช่อยู่แล้ว แล้วเราก็ลืมสักพักหนึ่งเรามาลูบส้นเท้าเราเอ๊ะส้นเท้าเราไม่ติดผ้าห่มแล้ว แล้วก็มันนุ่มลื่นขึ้นมันไม่มีขุยๆที่แตกแล้ว เราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราได้อีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราเคยเห็นคนอื่นเขามีรีวิวที่เกี่ยวกับส้นเท้าแตกเราก็เฮ้ยมันได้ถึงส้นเท้าจริงเหรออะไรเงี้ยแล้วเราก็เจอกับตัวเองก็เลยรู้เลยว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ คือโดยรวมแล้วนะคะอุ๋ยถือว่ามันเป็นอาหารเสริมที่คุ้มมากเพราะว่าได้ตั้งแต่หัวจดปลายเท้าเลยนะคะตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ สิ่งสำคัญหลักๆเลยอ่ะเขาช่วยให้หลอดเลือดเราเดินดีขึ้นเมื่อหลอดเลือดเราเดินดีขึ้นนะคะเขาก็จะไปช่วย ให้ร่างกายเราทำงานได้เต็มที่แล้วก็เซลล์ต่างๆก็ทำงานได้เต็มที่การดูแลตัวเองของอุ๋ยทำให้รู้ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้นเป็นยังไงนะคะแต่ก่อนไม่ค่อยรู้ซึ้งถึงคำนี้นะคะ พอได้มาเจอกับตัวเองแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยนี่เหรอคำว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกปลื้มมาก แล้วก็อินกับสินค้ามากนะคะ ก็คืออุ๋ยไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยอะค่ะ แค่ตื่นเต้นกับการขายทุกออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นซองเดียว1 กิโลเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ส่งไปช่วยเหลือผู้คนและหลาย ๆ ครั้งที่ผู้คนกลับมา ขอบใจนะที่แบบว่ามีสินค้าดีๆมาแนะนำอะไรเงี้ยช่วยให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพดีขึ้นไม่ปวดข้อไม่ปวดเข่าเราก็รู้สึก happy ไปด้วยค่ะวีฝากไว้นะคะสำหรับฟาทีสคอลลาเจนนะคะ ที่เกรดพรีเมียมนะคะ แต่ราคาประหยัดมากๆเลยค่ะ กล่องนี้นะคะ1 กิโลดูแลทั้งครอบครัวนะคะ ดูแลแบบยาวๆนะคะ ร่างกายต้องการทุกวันนะคะเติมทุกวันนะคะ ช่วยดึงค่ะ